อู้ ยังไงเฮ้ย นี่ทำเจ้าสองเลยเจ้า
เอาเลย เอาเลย
สวยมาก โอ้ย ตรงนี้หลายหน่อเลยนะเจ้า เนาะ เอาหน่อใหญ่กันเนาะ โอ้ย เดี๋ยว
สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า วันนี้ก็พาเข้าป่าจื้อเก่าเนาะ เช่นเคยเจ้า มาดูเป็นแขนงหน่อไม้ไฟนะเจ้า หรือไม่ก็ไข่จักจั่นเนาะ วันนี้มากันหลายคน แม่ก็ไปทางปู๊นละ ไป เริ่มด้วยกัน วันนี้เขาจะมาในอย่างเจ้า
เป็นแขนงหน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่นะเจ้า หน่อไม้คายเนี่ย ได้ก่อ อุ้ย เพะ เป็นสี ใหญ่เจ้า อุ้ย งาม อู้ ใหญ่เฮ้ย นี่ทำเจ้าสองเลยเจ้า
เอาเลย เอาเลย
สวยมาก ถือว่าแขนงงามเนาะ นี่แหม นี่แหม นี่ก็ ยาวแล้ว เฮ้ย นี่แหมเจ้า
เอานี่ก็ได้ โอ้ย หมูนี่แล้วเจ้า ยาวเนาะ แดงวะนี่ มันแดงหมดหน่อย เฮ้ย อ๋อนี่ โอ้โห ขึ้นเจ้า การเริ่มแห้งมันก็เริ่มเหนียวไปติ๊กๆนะเจ้า ฝนบ่ได้ตกมาเติมเด้อ เป็นป่าหน่อไม้ มันนี่เป็นหน่อไม้ไร่เนาะ เป็นแขนงมัน ยาว แบบนี้จ้ะ โอ้ย ยังอ้วนแท้กันนี่จิ๋ว นอนนี่นะ โอ้ยพี่น้องเด้อ อ้วนเลยแหละ ถือว่าหน่อใหญ่เด้อเนี่ย นี่หน่อหนึ่ง นี่ ขี้หมดเลย โอ้ย ตรงนี้หลายหน่อเลยนะเจ้า เนาะ เอาหน่อใหญ่กันเนาะ นี่จ้ะ เหนียว
ฝนมาตกเนาะมันเหนียวนะเจ้า เพ่มดเตี้ยมดเตี้ยจิ้วอยู่ในนี่เจ้า ในอันนี้ก็พอแล้วเจ้าช่วยพอเนี่ย ไอ้หัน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 จิ้ว นี่นี่นี่ นี่ นี่ก็ ปุ่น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 
อันนี้เนี่ย
ไหนไหน เออนี่ ปุ่นปุ่นปุ่นก็ นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่ก็ปุ่นเจ้าตามมาเลย นี่ตรงนี้ นี่นี่ โอ้ นี่ตอนนี้เขา ดู <laughs> ก่อนนี่ ในนี่ งานเขาก่อนนี่เจ้า โอ้ย สวยๆเลยเนาะ หน่อใหญ่เลยเจ้า โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย แหนงบนนี่ คือ ใหญ่เนาะ นี่หลายๆ ส่วนนี้ก็ หมดมีละยาวแล้วเจ้า
หายากเติบ
โอ้ย ได้แกงก็ซื้อวะนี่
ได้อยู่แกง ได้กินแกงมาตึงวันหนึ่งก่อน <laughs> อุ้ย อีหลอก
โอ้ยมีหลอกตัวเอง
ดีได้อยู่ได้อยู่
ใส่แกงรวมกันได้นะเจ้า ไป
หาข้าวกุยาต่อ นี่ก่อนนี่
โอ้
อ๋อ
ไป พอก่อนนี่ เห็นมันเขียวๆเออมีจริงเจอจิ๋ว
ใหญ่
นี่ นี่
ใช้ได้อยู่
เนี่ยถ้าเอาหมามันเริ่มแห้งแล้วจ้ะ มันก็แห้งแห้งขานี่ทุกอย่าง มันก็กินแล้วมันจะแรงเลย
นี่นะ
นะ ติดหันเอาเกี้ย
บน
ไหน เอาไปตึง
เอาได้ก่อน
ตัวเอาอย่างด้วย
บนด้วยแฮมเนาะ
โอ้
แต่เอามันได้
ไม่ปล่อยเถอะนะ
แฮมมา
ใหญ่เลย จิ๋วเนี่ยจิ๋ว นี่กันกัน โอ้ ใหญ่ ขนมหน้าแรกต้องกินขนาดนี้ แกงรับเนื้อมันตุ๊บตุ๊บ แกง
โอ้ยแค่ หน่อใหญ่อยู่ นี่
นี่ เฮ้ย งอเลย โอ้
หน่อใหญ่
ได้แข็งนะนี่ เดี๋ยวเอาไป
นี่นะ เสาเสานำจะเสา
จะเป็นเสาแล้วกัน
<laughs>
ไหนนี่
ได้ก็เห็นกับหัวมันได้อ๋อมันได้อันเดียว
โอ้ เดินเหนียว แทงไปติ๊กติ๊ก เริ่มหายากไปทุกวันละเจ้าขะแหนงหน่อไม้เพราะว่า มันเริ่มเข้าหน้าแรกเนาะแล้วตีมันออกมันโดนน้ำหมอกน้ำเหมยเจ้า ตีมันออกเริ่มออกมาเริ่มยาวมาก็จะเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวไปเหี่ยเริ่มแข็งไปเหี่ยนะเจ้า มันก็บอกเป็นเก้าเป็นไม้ขึ้นมาเนอะตีเก็บนี่นะ เดี๋ยวให้งอค่ะ
งอคา
โอ้
อ๋อมันแก่มันแล้วนี่
เออ มากับจ้าเขา ก็นี่ปีที่แล้วเขามาเคยมาแล้วมัน นั่นเนาะ นี่ได้ยังนี่ นะ
เออดึงเอาเลย นี่ดึงเลย นี่ นี่ก็ได้ ลวกน้ำพริก นี่แกง ค่ะปีนี้ต้นน้อยนะเจ้าปีแล้วถือว่าต้นใหญ่ ได้มาตึงหัวเห็นไหม นะเอาใส่แกงได้อยู่ ข่านี่หอมหอม นี่เอาไปใส่แกงได้เจ้า ยังมีอยู่นะเจ้าหัวนะเจ้าเนาะแต่เนี่ยเอาส่วนอ่อนๆเนี่ย อันนี้ตั้งใจว่าจะเอาไปลวกกับน้ำพริกนะเจ้า พอแล้วมันจะมีเติมก่อน นอ พูดถึงก็เห็นใบมันนะจะพอกันนะเจ้า ใช้คือลวกมากเลย นี่แก่
แกก็หมอ
แก่ละ เนาะแก่เกิน เจ้าเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาหาเป็นไข่จักจั่นต่อนะเจ้า ก็บอกว่ามันจะได้นักได้น้อยเนาะแต่ตอนนี้ให้เจอละ เห็นได้สองตัวเจ้าไข่จักจั่น นี่หรือว่าเนี่ยอยู่นี่ตัวหนึ่ง หรือว่าเพี้ยเป็นมันคือเพี้ยแป้งชนิดหนึ่งนะเจ้าเนาะความจริงมันบ่เกี่ยวกับจักจั่นเด้อเนี่ย แต่ว่ามันมักออกพร้อมจักจั่น มันอย่ามามีหางตัวนี้ เบาเด้อ แพงนะเจ้าแพงมาก อ้าวตกละ หนึ่งตัว กำแพงกับจะได้นะเนี่ย เบาเบาตัวน้อยเนาะ ได้ละสองตัว ไหลเดือคนทั้งมวลเจ้าเผื่อมันมีเพิ่ม เห็นก็จิ้ว
มีละ
มาหันเนาะ เฮ้ยโอ้ยเห็นสองตัวจิ้วจะเอาไม้มาเคลียร์
เอาไม้ยาวเคลียร์ เดี๋ยวก่อนไหนนะ อ๋อนี่แล้วเจอแล้ว
ว้าตัวใหญ่จิ้วแม่ก็มาตัวเจ้า ได้หลับ มาหาไข่จักจั่น ได้กี่ตัวแล้ว เดี๋ยว ดูเขาแม่ โอ้ย ได้หลายแท้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้นี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย แตกกันละ แตกกันละ เก็บกันเนอะ
ตกหนึ่งละ
หนึ่งละนี่สอง ไม่แตกนะ เก็บก่อน เดี๋ยวมันจะเห็นนี่ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย มักจะแหละตัวใหญ่ๆมันหลายจ้ะตัวใหญ่ นี่
สองตัว
ใช่ก็ หนักไหม <laughs> ตัวนี้ เจ้าเนาะเดี๋ยวระหว่างที่รอแม่ๆเป็นหาไข่จักจั่นเนาะแล้วก็รอบ่าวที่บ้านนะเจ้า เดี๋ยวจะปอกหน่อไม้นิทาเนาะ เพราะว่าไปหาตะกี้มันก็บ่ได้ละ แสดงเฮาก็พอได้นะน่าจะพอได้แกงอยู่แหละแกงรวมบ้านที่จะปอกก่อนเนาะ ปอกไปเลยไปบ้านต้องได้ปอกให้มัน หมอนี่ ถือว่างามเลยแหละนะดู ดู แล้วเจ้าที่ก็นั่งปอกหน่อไม้มาได้สักพักนะเจ้าเนาะ แล้วก็ตะกี้ระวังที่คือน้อง ปอกนะเจ้าก็ แพงก็ไปหาไข่จักจั่นกับบ่าวไทยบ้านมาเนาะ อันนี้ปอกมาได้ประมาณนี้เกี่ยงสักถ้วยเนาะ นี่เป็นไข่จักจั่นนะเจ้านี่หากันกระบ่าวไทยบ้านนะเจ้า ได้หมกอยู่ นะ แล้วก็เป็นนอคานะเจ้าจูนอคาพี่กำดอก นอคานี่ก็จะเอาไปลวกนะเจ้า ตั้งใจจะไปกินน้ำพริกเนาะ ก็พอได้หาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กินนะเจ้าเนาะ การหากินบ้านเฮานะเจ้า เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีก่อนนะเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนี้นะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
นี่ก็จะ
สวัสดีครับ
บอกขึ้นมาแล้วเนาะ ในบ้านเก็บบอกเลยน้อย
ได้บ่หลายเนาะหน่อไม้มื้อนี้ ฝนบ่ค่อยตกก็บ่ค่อยมีหน่อนะครับ
ใช่